โอ้ โอ้ อะไรกัดมือ อะไรกัดกินมือเนี่ย อ้าย ได้เกณฑ์ยังไงอันนี้นะ มันต้องยังไง ต้องได้ 100 เหรียญต่อเดือนถึงจะถอนได้เหรอ เฟซบุ๊กนี่พี่น้องจ๋า ไผเฮ็ดเฟซบุ๊ก อัน P'TEM ได้รับตั้งค่าโบนัสนี่นะ ก็ต้องได้ 100 เหรียญต่อเดือน ถึงจะถอนได้บ่คะ หรือว่าจั่งใด สวัสดีอีกครั้งนะคะ อันเห็นเป็นสิวแล้วจักจับมือนี่กะ <laughs> หยังกัดแขนบ่เนี่ย คันเด้ สวัสดีอีกครั้งนะคะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ ถึงบ้าน อุ๊ย สวัสดีสามท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องจ๋า ฮอดบ้านแล้วนะคะ ถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแล้วก็มานั่งกินขนมปังอยู่หั่น อุ๊ย สวัสดี 13 ท่านนะคะ ทักทายพี่น้องอีกจักหน่อย จัก 5 นาทีจั่งสินอนนะคะ สินอนพักผ่อนก่อน ขับรถจากขอนแก่นสู่นครพนมคนเดียว ไกลกว่าหั้นก็ขับได้อยู่พี่น้องจ๋า บ่เป็นปัญหาดอก แต่ว่าด้วยอากาศร้อนเนาะ บ่อยากไหวปานใด อุ๊ย สวัสดี 25 ท่านนะคะ สวัสดีค่ะ P'TEM ก็หน้าดำดำ สวัสดี 25 ท่านนะคะ ทักทายก่อน ย้านแบบนอนหลับยาวจนแบบทุ่ม 2 ทุ่มจั่งซี้นะ ตอนนี้มันก็จะ 5 โมงแล้วเนาะ 4 โมงครึ่งแล้วนะคะ ตอนนี้เนาะ มันสรุปสิมาเว้าพื้นอันเก็บชั่วโมงยูทูบอีกนะคะ ใครที่ทำยูทูบอยู่เนาะ แต่สำหรับใครที่เข้ามาเพื่อเป็นกำลังใจ P'TEM ก็ขอบคุณมากนะคะ เพราะว่าเพิ่นสิมีคนที่เข้ามาแบบอยากรู้ยูทูบนะคะ เนี่ย เนี่ยเนาะ พี่น้องจ๋า มันจะขึ้นจั่งซี้นะคะ มันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ก็คือชั่วโมงในแต่ละวันเนาะ มันจะสามารถกดดูได้นะคะ ซึ่งตอนนี้มัน 4 โมงกว่าแล้ว ชั่วโมงของวันที่ 4 ก็คือของเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องจ๋า ก็คือมันสรุปแล้วนะคะ ถ้าหลัง 4 โมงอะ มันจะสรุปชั่วโมงของรายวันให้นะคะ หลัง 4 โมงก็คือ 2 โมง หลัง 2 โมงมันจะสรุปรวมอันชั่วโมงสาธารณะที่ได้รับจากการไลฟ์สดแล้วก็การทำคลิปยาวหั้นนะ ให้ว่าได้จักชั่วโมง มื้อนี้ P'TEM ได้บ่ถึง 10 ชั่วโมง มาไล่เบิ่งแล้ว ได้ 9 ชั่วโมงนะคะ ได้ 9 ชั่วโมงเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่อะ ปลายมันอยู่ที่ 52 เนาะ มื้อนี้มันได้ 61 แสดงว่าได้อยู่ 9 ชั่วโมง สวัสดี สวัสดี 62 ท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์จากคุณปุ๊บปุ๊บนะคะ อะไรอะ นุสปา ปุณณกันเอิญ สุรัตติการนะคะ หลัง 2 โมงมันจะสรุปชั่วโมงสาธารณะที่มันสะสมให้เฮาอัน 4,000 3,000 4,000 น่ะนะพี่น้องจ๋า แต่หลัง 4 โมงปุ๊บ มันจะขึ้นตรงนี้นะคะ ขึ้นตรงนี้ว่า ปวลีพันธ์ ว่าสรุปชั่วโมงของวันที่ 4 แล้วนะ หั้นนะ ก็คือมื้อนี้ของ P'TEM อะ จะสรุปชั่วโมงของวันที่ 30 ก็คือชั่วโมงทั้งหมดอะ 14 ชั่วโมง ที่ของวันที่ 30 แต่ได้จริงๆ ก็คือ 9 ชั่วโมง นั่นก็คือเป็นชั่วโมงสาธารณะจากคลิปยาวแล้วก็การไลฟ์สดนะคะ ส่วนที่เหลือมันก็จะมาจากช็อตนะคะ มีคนบอก P'TEM ว่าช็อตเขาไม่ได้นับชั่วโมงนะ มันไม่ได้ขึ้นมาให้โชว์ มันขึ้นตรงนี้นะคะ ช็อตนะจะขึ้นตรงนี้ แต่ว่ามันจะไม่ไปรวมให้เราใน 3,000 4,000 นะคะ นี่ ซึ่งวันที่ 1 พฤษภา P'TEM ไปเฮ็ดหยัง P'TEM ติดธุระ P'TEM ก็บ่ได้ไลฟ์สด P'TEM ไปเฮ็ดงานอยู่สำนักงานเขตนะคะ ขึ้นไปส่งงานอยู่สำนักงานเขต เขตพื้นที่การศึกษานครพนมเขต 1 เนาะ P'TEM ไลฟ์สดแค่ครั้งเดียวนะคะ วันที่ 1 รู้สึกว่าจะไลฟ์สดแค่ครั้งเดียวนิดนึงในร้านกาแฟ ตรงร้านกาแฟทหาร นรข น่ะ พี่น้องจ๋า ก็ได้ 8 ชั่วโมงของมื้ออื่น มื้ออื่นมันสิสรุปให้ P'TEM มื้ออื่น 8 ชั่วโมงนี่เป็นของวันที่ 1 นะคะ ซึ่งมันอาจจะบ่ได้ถึง 8 ชั่วโมง น่าสิได้อยู่ประมาณ 5 ลงมา บ่ถึงด้วยซ้ำนะคะ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงประมาณนี้ ที่เหลือน่าจะเป็นของช็อตนะคะ แล้ววันที่ 2 พฤษภา 21 ชั่วโมง 21 ชั่วโมงนี้ก็รวมทั้งช็อตด้วยนะคะ มามื้อนี้ บัดนี้เอามาเบิ่งของมื้อนี้เนาะ ของเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้วันที่ 4 พี่เต็มไลฟ์สดแบบบ่อยมากเลยเมื่อวานนี้ ไปนั่นไปนี่ ไปนี่ไปนั่น ไปวัดไปหยังจั่งซี้นะ พี่เต็มรู้สึกว่าพี่เต็มไลฟ์สดบ่อยตั้งแต่วันที่ 3 วันที่ 4 จนมื้อนี้แหละ พี่เต็มพยายามไลฟ์สดบ่อยๆ ก็คือ 50 ชั่วโมงนะคะ ของเมื่อวานนี้ แต่ว่านี่ มันจะขึ้นแบบนี้ที่หลายคนเถียงพี่เต็มว่า หลายคนเถียงพี่เต็มว่ามันไม่ได้นับชั่วโมงช็อตให้นะ มันนับนะคะ นี่ มันนับรวมเบิดเลย เนี่ย เห็นไหม 92 ชั่วโมง 92.2 ชั่วโมงจากคลิปช็อต เห็นบ่ เห็นคลิปช็อตพี่เต็มบ่ อันนี้ นี่ ตรงอันสเต็ปสาวแหล่บ้านนาของพี่เต็ม 72 ชั่วโมง 72.7 ชั่วโมง อันนี้ก็คือเป็นชั่วโมงของคลิปช็อต 72 ชั่วโมง ใน 28 วัน ใน 28 วัน พอมันรวมมันก็คือรวมทั้งเบิดใน 28 วันกับทั้งวันนี้ด้วย เฮามาเบิ่ง 7 มื้อดีกว่า มันจะได้เบิ่งแบบแคบเข้ามา แต่มันดูเป็นวันเดียวไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วมันรวมให้ตรงนี้นะคะ เนาะ 7 วันเนาะ 7 วันก็คือว่า ภายใน 7 วัน ภายใน 7 วัน พี่เต็มได้ชั่วโมงจากหยังแหน่ ใน รวมทั้งหมดเลย 7 วันพี่เต็มอะ 171 ชั่วโมงใน 7 วัน 7 วันของพี่เต็มได้ 171 ชั่วโมงนะคะ ใครที่ทำช่องใหม่ๆ สังเกตว่าอันชั่วโมงยังบ่เป็นหั้นนะ แต่พี่เต็มก็ทำมานาน แต่ก็ถามว่าผ่านบ่ ยังบ่ได้ผ่าน หลายคนแบบว่า ยังบ่ผ่าน คือมาบอกหมู่ดีแท้ ไม่ใช่นะคะ เราก็ศึกษาเนาะ เฮาก็ศึกษา แต่ว่าเฮารู้อิหยังเฮาก็เว้าปันฟัง แล้วก็อิหยังที่เฮาบ่รู้เฮาก็ไปศึกษาจากหม่องอื่นมา มาหยัง มาอันนี้ตัวเองนี่ล่ะ มาพัฒนาตัวเองนี่ล่ะเนาะ 7 วัน ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณคุณเมียหลวงควงปืนนะคะ 7 วัน ใน 7 วัน 171 ชั่วโมงของพี่เต็มก็ได้จากคลิปไหนบ้าง ก็มาเบิ่ง บัดนี้มันก็สิรวมให้เบิดเลย เฮาก็ไปนับเบิ่ง อันไหว้พระธาตุ 24 ชั่วโมง แล้วก็ ที่พี่เต็มลงคลิปช็อตอีก 20 ชั่วโมงที่พี่เต็มไปเต้นหมอลำ <laughs> แล้วก็ปลาน้ำจืดอีก 13 ชั่วโมง กับเห็ดอีก 8 ชั่วโมง ก็คือรวมเบิดเนี่ย เทิงไลฟ์สดเนี่ย ยอดไลฟ์สด เห็นบ่ นี่ อันนี้คือทางล่างนี่ไลฟ์สดแม่นเบิดเลยนะคะ ใช่หมดเลยใน 7 วันนี่ 7 วัน 171 ชั่วโมง มันก็รวมทั้งคลิปช็อตนำ เพราะฉะนั้นแล้วเฮาก็ตัดคลิปช็อตออก 17 20 เป็นเท่าใดล่ะพี่น้องจ๋า เป็น 37 คลิปช็อตเป็น 37 อันนี้อีก 4 เป็น 42 เป็น 42 43 44 ประมาณนี้ เทิงปลายมัน จุดมันไป เพราะฉะนั้นแล้ว 171 ชั่วโมงใน 7 วันของพี่เต็มก็ลบ 44 ออก ที่เหลือก็เป็นชั่วโมงสาธารณะนะคะ ที่เป็นสาธารณะจากคลิปยาวแล้วก็ไลฟ์สด เพราะว่าคลิปช็อต ชั่วโมงจากช็อตนี่ มันไม่ได้ไปนับรวมให้ตรงนี้นะคะ ไม่ได้นับรวมให้ตรงอัน 300 ไป 3,000 4,000 ชั่วโมง แล้วก็มีคนเถียงพี่เต็มอีกว่ามันนับนะคะ มันนับชั่วโมงให้ รวมให้ด้วยจากช็อต มันบ่ได้รวมให้ มันมีสองกรณีก็คือ มีคนเถียงว่าชั่วโมงช็อตนะมันจะไม่ขึ้นให้เห็น มันขึ้นนะคะพี่น้อง ขึ้นแล้วก็รวมตรงข้างหน้านี่ เป็นชั่วโมงดิบ เป็นชั่วโมงข้าว เป็นชั่วโมงที่ยังไม่ได้มีการสรุปเป็น แต่พอมันไปสรุปปุ๊บ มันจะหักออก หักชั่วโมงออกที่เป็นของช็อต และกรณีที่สองก็คือมีคนบอกว่าช็อตมันนับชั่วโมงให้ ถ้ามีการกดเข้าไปดูแบบเจาะจงนะคะ ถึงสิเจาะจง พี่เต็มก็บอกเลยว่ามันบ่นับ จั่งใดมันก็บ่นับ เพราะว่าพี่เต็มสังเกตหลายเทื่อแล้วว่ามันตัดออกตลอดนะคะ ถ้าเป็นของช็อตนี่มันตัดออก มันจะนับให้แต่คลิปยาวแล้วก็ไลฟ์สดส่ำนั้นเนาะ ใครที่ทำคลิปใหม่ๆ ทำยูทูบใหม่ๆ นะคะ บางคนเขาเจ้าเฮ็ดแบบว่าตั้งใจอีหลีอยากให้ผ่านหั้นนะ ถามว่าพี่เต็มก็อยากผ่านนั่นแหละ แต่ก็สิพยายามตั้งใจนะ เพิ่งมาพยายามหว่าง แต่ก่อนก็ทำไปเรื่อยๆ ผ่านก็เอา ไม่ผ่านก็เอา พี่เต็มคิดแบบนี้ เพิ่งมาพยายามหว่างประมาณเดือน 2 เดือน <laughs> ประมาณนี้เนาะทุกคนค่ะ จ้ะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนนะคะ เวลาพี่เต็มขึ้นไลฟ์จั่งซี้ก็ดีใจนะคะ มีคนเข้ามาหาพี่เต็มหลายพอสมควรนะคะ แล้วก็มีกำลังใจจากการคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์อิหยัง ติดตามนำ บางคนก็เข้ามาจากการไลฟ์นี่ แล้วก็กดติดตามพี่เต็มผ่านไลฟ์สด ผ่านช่องพี่เต็ม ยูทูบ P'TEM Channel นะคะ ก่อนอื่นเลยเนาะ บางคน ณ ตอนนี้นี่ 29 คนตอนนี้อาจจะยังไม่รู้จักพี่เต็มนะคะ พี่เต็มอยู่จังหวัดนครพนม อำเภอธาตุพนมนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ขอสวัสดีทุกคนที่ยังอยู่กับพี่เต็มตอนนี้กันละกันเนาะ เป็นการแนะนำตัวไปนำนะคะ จากช่อง P'TEM Channel นะคะ ฝากชมคลิปวิดีโอให้พี่เต็มด้วยกันละกันนะคะ คลิปไหนที่มีสาระ คิดว่ามีสาระก็เลือกชมตามที่พี่น้องพอใจที่จะให้กำลังใจพี่เต็มก็แล้วกันเนาะ บ่ว่าสิเป็นคลิปไปวัดไปวา ไปท่งไปเที่ยว ไปกินกาฟงกาแฟ ไปนั่นไปนี่ หรือว่าไปเฮ็ดกิจกรรมนำท่งนำท่า หาปูหาปลาอิหยังกะย้อนคืนไป ไปเก็บเห็ดเก็บหอนอิหยังกะว่าไปนะคะ ฝากทุกคนชมคลิปวิดีโอให้พี่เต็มด้วยกันละกันนะคะ ขอบคุณ 18 ท่านที่ยังอยู่กับพี่เต็ม ณ ตอนนี้นะคะ มีอิหยังพี่เต็มก็สิมาแชร์ปันฟังจั่งซี้แหละ สำหรับคนที่เพิ่นเฮ็ดยูทูบใหม่ๆ เนาะพี่น้องจ๋า บางคนก็เพิ่งเริ่มได้เดือน 2 เดือน แต่เพิ่นก็โตแล้วนะ เป็นประมาณว่าผู้ติดตามเพิ่น 2-3 พันขึ้นแล้วจั่งซี้ ก็ถือว่าโอเค ถือว่าเก่งนะคะ ถือว่าสุดยอดนะคะ มันขึ้นอยู่ที่ความพยายาม ความขยันของเราเนาะ พี่น้องจ๋า หั้นแหละ ไผขยันก็ได้นะคะ เฮ็ดของหมู่นี้เนาะพี่น้องจ๋า คือกับเขาเจ้าเฮ็ดเรียว เขาเจ้าก็ผ่านกัน ก็ได้เงินกันนะคะ พี่เต็มก็ยังมีโมเมนต์แบบนั้นบ้าง ก็ลุกขึ้นมาตั้งใจทำอีกทีก็แล้วกันเนาะ ตอนนี้คือร่างกายคือเพลียมากเลย พี่เต็มขับรถมาจากขอนแก่นนะคะ มาถึงกะฟ้าว อันนี้ก็เปิดห้องมาก็นอนเลยนะคะ แต่พอดีมาเปิดเบิ่ง มันสรุปชั่วโมงของวันเมื่อวานนี้เนาะ ให้ได้ขึ้นทางหน้าเป็นของวันที่ 4 ก็เลยมาเว้าปันฟังเนาะพี่น้องจ๋า ว่ามันให้จั่งซี้จั่งซี้ เพื่อที่จะได้เห็น มองเห็นภาพนะคะ พี่เต็มก็สังเกตจากช่องของตัวเองนะคะ สังเกต แต่ก่อนก็เบิ่งก็บ่เข้าใจรู้เรื่องอิหยังดอก เบิ่งก็เบิ่งไป แล้วก็บ่รู้เรื่องว่า เอ๊ะ มันตัดไปแล้ว มันหายไปแล้ว มันไปไหน ทำไมมันไม่บวกให้เราอิหยัง เบิ่งบ่เป็นพี่น้องจ๋า บัดนี้เบิ่งเป็นแล้วค่ะ ดูเป็นแล้วนะคะ สวยจังคุณโชโฉ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับคำชมกันละกันเนาะพี่น้องจ๋า เอาเป็นว่าพี่เต็มขอตัวพักผ่อนก่อนกันละกันเนาะ แล้วจั่งเจอกันเทื่อต่อไปแล้วกันนะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามพี่เต็มด้วยกันละกันนะคะ แล้วค่อยมาเจอกันไลฟ์ต่อไปเนาะ สวัสดีค่ะ ขอตัวพักผ่อนนะคะ